จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน
ครับท่านผู้ชมครับกับผมสิบเอกสรวุฒิคงตอง เป็นพิธีกรจิตอาสากองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง กองพลพัฒนาที่ สี่ ครับ ครับสำหรับวันนี้กับผมได้รับมอบหมายจากพันโทสมชายราชมโรง ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง กองพลพัฒนาที่ สี่ ครับ เป็นพิธีกรดำเนินการไลฟ์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน โดยหน่วยจิตอาสากองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง กองพลพัฒนาที่ สี่ ขอนำเสนอตอนจิตอาสาทาสีอาคารโรงเรียนวัดโพงงู ตำบลเขาย่า อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุงครับ ซึ่งเป็นการบูรณาการร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ เพื่อเตรียมการก่อนเปิดภาคเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะครูและผู้ปกครองโรงเรียนวัดโพรงงู และกำลังพลจากกองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง กองพลพัฒนาสี่ เข้าร่วมทาสี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันครับ ครับท่านผู้ชมครับ ไปรับชมบรรยากาศในกิจกรรมทาสีอาคารเรียนกันก่อนเลยครับครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับชุดช่างจากทางกองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง กองพลพัฒนาสี่ครับ ไปชมกันเลยครับ พูดเลยครับ
ครับครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งในตอนนี้กับผมได้อยู่กับหัวหน้าชุดช่างจากกองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง กองพลพัฒนาที่ สี่ นะครับ ก็ขออนุญาตให้พี่แนะนำตัวกับให้ท่านผู้ชมได้ทราบก่อนครับ
ครับสวัสดีครับผมจ่าสิบเอกกับชัยพุทธิหัวหน้าปฏิบัติงานช่างจิตอาสาของหน่วยกองพันทหารช่างที่สี่ร้อยเอ็ดกองพลพัฒนาสี่ครับ
ครับพี่ครับอยากทราบว่างานทาสีของโรงเรียน วัดโพรงงูอำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุงเนี่ยครับเริ่มต้น ปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ
ครับขออนุญาต หน่วยได้รับประสานการปฏิบัติมาตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบสอง ครับ ปัจจุบันกับผมพาชุดมาปฏิบัติงานอยู่ สิบ สิบสอง นาย
สิบสองนายครับ
ปัจจุบันก็ทำงานมา สามถึงสี่วันครับ วันนี้ก็การปฏิบัติงานก็มี การซ่อมฝ้าผนังครับ
การซ่อมฝ้าผนัง
ครับ ซ่อมฝ้าผนังแล้วก็การทาสี ตอนนี้ปฏิบัติงานการสีก็
นี่
ปฏิบัติงานมาแล้วได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นงานลงสี
ครับ ครับ
สีขั้นตอนที่แบบว่า
ครับ อยู่ในขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดแล้วครับครับ
เก็บรายละเอียดแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้ก็งานก็อยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับครับพี่ครับและอยากทราบว่าทางหน่วยกองพันทหารช่างที่ สี่จุดหนึ่ง กองพลพัฒนาที่สี่นะครับได้รับมอบหมายภารกิจในการมาช่วยเหลือกับทางโรงเรียนวัดโพรงงูนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ ปกติในพื้นที่รับผิดชอบของกองพันทหารช่าง สี่ร้อยเอ็ด นะครับ ก็ขออนุญาตชี้แจงมีพื้นที่การทำงานอยู่ห้าอำเภอ
ครับ
ก็ประกอบด้วยอำเภอเมือง อำเภอ ศรีบรรพต อำเภอศรีนครินทร์ อำเภอป่าพยอมครับ ปัจจุบันก็ ถ้าได้รับการร้องขอจาก หน่วยงานต่างๆ หรือว่าสถานที่ต่างๆ ที่ว่าต้องความต้องการความช่วยเหลือด้านงานช่างจากหน่วยของเราก็ ประสานมา ก็ตอนนี้ก็ของอำเภอศรีบรรพตกับประธานสีก็จัดชุดช่างสีของหน่วยมา ก็ปัจจุบันก็มาทำงานกันอยู่ สิบสอง นายครับ
สิบสองนายครับ
ครับ
แล้วตอนนี้อยากทราบว่าทางหน่วยของกองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง เนี่ยครับ ในขณะตอนนี้มีมีงานจำนวน รายงานไหมครับตอนนี้ที่
ก็ตอนนี้ที่งานก็มีอยู่ในการปฏิบัติอยู่ตอนนี้ก็ ปัจจุบันอยู่สอง สองที่นะครับ ก็มีบ้านบ้านผู้ประสบภัยในอำเภอของศรีนครินทร์
ครับ
หนึ่งชุด แล้วก็ชุดของในอำเภอศรีบรรพตครับ
ครับ
ครับ
แล้วในงานทาสีของโรงเรียนวัดพงพงงูนี่แหละครับ มีงานยากมากน้อยเพียงใดบ้างครับหรือพบเจออุปสรรค
ครับ ก็
ตรงไหนบ้างครับ
ปกติก็กองพันทหารช่างครับ ก็ปฏิบัติงานช่างก็ เป็นงานพื้นฐานของ ฐานช่างอยู่แล้วครับ
ครับ
การปฏิบัติงานก็ ประสิทธิภาพก็น่าจะอยู่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปพบกับทางผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพงงูกันเลยครับว่าไปสอบถามว่าภารกิจของทางโรงเรียนวัดโพงงูณปัจจุบันมีอะไรบ้างครับ ในขณะนี้ก็ผมก็ขออนุญาตขอบคุณทางพี่ๆชุดช่างจากกองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง กองพลพัฒนาที่สี่ ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพอดีตอนนี้ผมอยู่กับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัด โพรงงูตำบลเขาย่าอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านผู้อำนวยการแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันครับ
ครับ สวัสดีครับก็ผมนายสุภพโภชนุกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพรงงูสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตหนึ่ง
ครับ
ครับ
ครับอยากสอบถามท่านผอว่าความเป็นมาในการทำกิจกรรมในการ ทาสีอาคาร ท่านผู้อำนวยการได้ติดต่อประสานงานกับทางหน่วยทหารช่างกองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง กองพลพัฒนาสี่ ความเป็นมาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับขอเกริ่นถึงที่มาของการ ขอความอนุเคราะห์ทางบุคลากรของทหารช่างนิดนึงนะครับ
ครับ
เปิดว่าโรงเรียนได้รับ งบประมาณนะครับจัดสรรมาจาก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพท
จบ
ที่ทางโรงเรียนสังกัดอยู่เนี่ยนะครับ ด้วยงบประมาณ สี่แสน บาทเพื่อปรับปรุงอาคารเรียนนะครับซึ่งการปรับปรุงอาคารเรียนนี้ก็อยู่ในนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในเรื่องของความปลอดภัยของนักเรียนนะครับเพราะว่าอาคารของเราก็เป็นอาคารที่มีอายุการใช้งานมานานนะครับโดยเฉพาะอาคารปหนึ่งก ก็คือเราได้ปรับปรุงเรื่องของฝ้าในงบ สี่แสน แล้วก็อาคารปหนึ่งขนะครับที่เราได้ขอความอนุเคราะห์ไปทาง กองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่งนะครับ
สี่ศูนย์หนึ่งครับ
เพื่อมาช่วยในการซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงทาสีก็ปรากฏว่า ทางผอเองก็ได้ประชุมทางคณะครูแล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษานะครับเพื่อที่จะ วางแผนว่าเมื่อเราปรับปรุงในพื้นของอาคารแล้วเนี่ยถ้าจะทำให้อาคารดูดีนะครับ รับการเปิดภาคเรียนก็คือวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ก็เลยลงมติลงลงความเห็นนะนะก็ที่ประชุมก็อภิปรายกันว่าเออเราน่าจะขอความอนุเคราะห์เพราะว่าโรงเรียน วัดโพรงงูเนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดเล็กในงบประมาณที่รับจัดสรรมาจริงๆเราเขียนตามปลที่จะยื่นไปของบประมาณจากสปทเนี่ยมันขอมาประมาณ เอ่อห้าแสนแต่ว่าเขาก็ตัดเพื่อว่าเฉลี่ยให้โรงเรียนอื่นๆด้วยเพราะว่ามันก็ ต้องต้องต้องเฉลี่ยกันไปนะครับในส่วนนี้พอมาถึงตรงนี้ปั๊บ
ครับ
ก็เลย ทางโรงเรียนนะครับเห็นว่าเมื่อพื้นมันโอเคแล้วแต่ยังในส่วนของฝาผนังแล้วก็ส่วนของเอ่ออะไรต่างๆเนี่ยมันดูแล้วมันไม่มีความปลอดภัยกับนักเรียนนะครับก็เลย ขอ กำลังนะครับกำลังพลจาก ฐานช่าง สี่ศูนย์หนึ่งใช่ไหมครับ
สี่ศูนย์หนึ่ง
มาช่วยในเรื่องของการทาสีแล้วก็ปรับปรุงซ่อมแซมไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาก็ได้รับความอนุเคราะห์
เมษายน
จากหน่วยนะครับมาจำนวนสิบ สิบห้านายนะครับ สิบห้านายก็มา ดำเนินการในส่วนของการซ่อมแซมนะครับเราก็ได้รับความอนุเคราะห์เรื่องไม้จาก จากจากหน่วยงานภายนอกนะครับแล้วก็ กำลังพลในเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซมก็อย่างที่ทราบนะครับก็ งานทุกอย่างก็สำเร็จเรียบร้อยไปไปด้วยดี
ไปได้ด้วยดี
นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยจริงๆแล้วน้องเขาก็ การทำงานนะครับที่เท่าที่ได้ได้ สัมผัสมา สามวันนะครับมาอยู่ตรงนี้มาช่วยกันทำก็ถือว่าน้องๆก็มีความตั้งใจในการที่จะทำงานให้งาน สำเร็จลุล่วงแล้วก็มีการวางแผนมีการจัดการอย่างเป็นระบบซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เปิดภาคเรียนนี้ อาคารนี้ก็จะดูสวยงามเหมาะสมเพราะว่าอาคารนี้เป็นอาคารที่ใช้สำหรับนักเรียน ชั้นอนุบาลนะครับในการจัดประสบการณ์นะครับทั้งสามห้องเลยก็เราก็มีอนุบาลอนุบาลสองแล้วก็อนุบาลสามและอีกห้องก็อาจจะเป็นห้องสำหรับจัดกิจกรรม
ชั้นอนุบาล
จัดประสบการณ์ต่างๆของเด็กอนุบาลนะครับมันก็มีความสวยงามเหมาะสมกับวัยของเด็กนี่ก็ความสดใสของเด็กนะครับก็ประมาณนี้ครับประมาณ
ครับท่านผอครับอยากทราบนิดนึงว่าทางโรงเรียนวัดโพงูเนี่ยครับมีพื้นที่ใช้สอยของโรงเรียนประมาณกี่ไร่นะ
โรงเรียนวัดโพรงงูมีพื้นที่ทั้งหมดหกสิบสี่ไร่นะครับ
หกสิบสี่ไร่
หกสิบสี่ไร่แล้วก็ พื้นที่ส่วนหนึ่งเราก็บริหารจัดการในเรื่องของการปลูกปาล์มน้ำมันแล้วก็ในบริหารจัดการเรื่องของการจัดการศึกษาทั้งหมดแล้วก็ ในส่วนของ จำนวนนักเรียนเองของโรงเรียนก็มี
จำนวนนักเรียน
หนึ่งร้อยเจ็ดคนนะครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดคน
ครับแล้วก็บุคลากร ทั้งข้าราชการและบุคลากรทั้งหมดก็ สิบสองคน
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมได้สัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพงูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทั้งความ รู้สึกที่กองพันทหารช่างมา ช่วยเหลือในการครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปพบกับภาพบรรยากาศงานปรับปรุงทาสีของอาคารกันต่อเลยครับกับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพงู ในโอกาสนี้ด้วยครับที่ให้การสัมภาษณ์จากกองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง กองพลพัฒนาสี่ครับ
ยินดีครับ
ในห้วงรับชมรายการท่านผู้ชมสามารถขอความช่วยเหลือกันมาได้ผ่านโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งได้เปิดศูนย์จิตอาสาช่วยเหลือประชาชน เพื่อรับแจ้งเหตุและความเดือดร้อนต่างๆ หากมีเหตุหรือต้องการความช่วยเหลือในพื้นที่ใด สามารถแจ้งมาได้ ห้า ช่องทางนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยนะครับ หนึ่ง คอมเมนต์แจ้งเหตุใต้โพสต์ สอง ส่งข้อความผ่านแชท Facebook Messenger สาม ขอความช่วยเหลือผ่านไลฟ์สด สี่ สายด่วน หนึ่งเห้าหนึ่งศูนย์ ห้า สแกน คิว อาร์ Code แชทร้องทุกข์ตาม คิว อาร์ Code ที่แสดงอยู่ใต้จอภาพได้เลยนะครับ และขอเชิญชวนท่านผู้ชมกดแชร์กดไลค์ร่วมแสดงความคิดเห็นและกด Subscribe ผ่านเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งได้ดำเนินการไลฟ์สดดำเนินเสนอกิจกรรม จิตอาสาทั่วประเทศตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นประจำทุกวัน ร่วมกันรับชมและขอความช่วยเหลือกันได้ทุกช่องทางครับ
โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี้
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับการไลฟ์ผ่านเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ตอนจิตอาสาทาสีอาคาร โรงเรียนวัดโพรงงูตำบลเขาย่าอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงครับ ในวันนี้ขอขอบคุณผู้รับชมรายการ และขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพรงงู และส่วนราชการในพื้นที่ ร่วมรวมทั้งประชาชน และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ขอให้การนำเสนอกิจกรรมในวันนี้ผ่านไปด้วยดีสำหรับวันนี้จิตอาสากองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง กองพลพัฒนาที่ สี่ ขอยุติการไลฟ์ผ่านเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
้ ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหน สมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สามัคคี ปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ดี
อาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้อง
ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชน ประชาชนร่วมมือร่วมใจ สร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
อาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย